สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพี่พัทยานะครับ คลิปนี้ก็พาคุณผู้ชมมารู้จักกับต้นจิกน้ำนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็ปลูกในกระถางมังกรนี่เองนะครับนี่นะครับ โอ้แบบผมมาเยี่ยมบ้านเพื่อนนะฮะคุณภูริฟิล์ม Channel นะครับ มานั่งจิบกาแฟนะพอออกมาก็เห็น ดอก จิกน้ำเขาออกดอกนะครับ ก็อดใจไม่ได้ฮะที่จะเก็บมาฝากคุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับคือจิกน้ำนะครับลองหามาปลูกดูนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ ลงกระถางมังกรนะครับ ส่วนดอกที่มันบานแล้วก็นี่แหละครับ ผมจะ เสาะเข้าไปหานี่นะครับ ดอกเขาบานสีชมพูเลยนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับพูดง่ายๆนะครับ นี่ก็กำลังแตก ยอดออกอีกแล้วนะครับ อันนี้ผมเห็นมาตั้งแต่เขาปลูกเริ่มแรกใหม่ ๆ เลยนะครับ ไม่คิดว่าจะออกดอกนะครับ โอ้สวยเลยนะครับ เห็นบอกว่า ดอกนี้จะบานช่วงกลางคืนว่าอย่างนั้นนะครับกลางวันก็จะหุบ เดี๋ยวยังไงตอนกลางคืนผมจะลองมา ถ่ายมาฝากคุณผู้ชมแวะเยี่ยมเยียนมานะครับ นี่คือต้นจิกน้ำนะครับ ปลูกใน กระถางมังกรว่าอย่างนั้นนะครับ ลองหามาปลูกดูนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ